ครับตรงนี้ก็ นะครับนะครับหลังจากนั้นท่านนายอำเภอวิเศษชัยชาญนะครับจึงจะได้มอบเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องยกให้กับพี่น้องประชาชนของพวกเรา วันนี้ก็เช่น
และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญา
หลายหน่วยงานนะครับที่ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสำนักงานเหล่ากาชาดที่ได้จัดสรร
โชคดีอย่างสูงนะครับ เอ่อผมขออนุญาตสายทองนะครับ
รอย่าในเปียรอย่าน้อย
สุขปันสุข นะครับซึ่งเป็นนะครับการป้องกันสโตรกนะครับเรื่องของ To be number one นะ เรียนรู้นะครับที่วัชรินทร์นะครับ อำเภอวิเศษชัยชาญนั้นให้ความเคารพนับถือนะครับ
มีบ้านอยู่นะ
ชุดเงินให้กับผู้ที่ไปร่วมในงานบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับลำดับเรียนเชิญเลยนะครับ